สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านจ้าอุ้ยสะออนถนนหนทางนะคะอย่าเพิ่งดราม่าน้องตีกำลัง หาทางกลับรถนะคะทุกคนหาที่กลับรถนะคะอย่าเพิ่งดราม่าน้องตีนะคะว่าแล่นเห็นขวาน้องตีหาที่กลับรถนะคะทุกคนว่ามี ซ่องกลับรถลงข้างล่างนะคะแต่ว่าถนนนี้สวยมากเลยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ ตอนนี้นะคะน้องตีเจอที่กลับรถแล้วนะคะรอกลับรถเพื่อจะไปสกายวอล์กนะคะทุกคนพอดีขับเลยสกายวอล์กนะคะตอนแรกน้องตีขับขึ้นมาเลยสกายวอล์กนะคะตอนนี้ก็เลยเพิ่งจอดรถเซลฟี่ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่นี่นะคะ นั่นแหละค่ะน้องตีขับเลยสกายวอล์กนะคะทุกคนก็เลยต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่คือทางขึ้นสกายวอล์กอยู่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเขาค้อนะคะทุกคนเป็นอีกหนึ่งสถานที่เขา ท่องเที่ยวเขาค้อจะมีจุดดึงดูดใจ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะทุกคนนักท่องเที่ยวเยอะมากวันนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่นี่นะคะเข้ามาแบบ ไม่ขาดสายเลยนะคะ นะคะ ข้างบนนั้นจะเป็นสกายวอล์กและจุดเด่นนะคะน้องตีอยากมาที่นี่เพราะอะไรอยากมาดูลาดเลาก่อนนะคะทุกคนดูลาดเลาอะไรคือเพื่อนว่ามีมีมี รถไฟนะคะรถไฟเด็ก นะคะว่าจะพาลูกพาหลานมาเที่ยวนะคะทุกคนก่อนจะเข้ามาถึงจุดนี้นะคะทุกคนก็ต้องเสียค่าค่าผ่านทางหรือว่าค่าเข้าหรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรที่จอดรถแล้วค่ะ อ่าแปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาท จอดแปดสิบบาทนะคะค่าจอดรถแต่ว่าขึ้นสกายวอล์กฟรีนะคะต้องเอาบัตรไปยื่นนะคะทุกคนเพื่อนบอกให้เอาบัตรไปยื่นขึ้นสกายวอล์กฟรีนะคะแต่ว่าอ่าถ้าจะนั่งรถไฟเล็กๆอ่ะ ก็คนละห้าสิบบาทนะคะเที่ยวหนึ่งนะคะต่อเที่ยวนะคะห้าสิบบาทต่อเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ที่เมืองไทยนะคะทุกคนถ้าใครได้มาเที่ยวถ้าใครได้มาชมแล้วบอกได้เลยว่าติดใจจริงๆนะน้องตียังจะพาลูกมาเลยคราวนี้ว่าจะเอารถใหญ่มานะคะว่าจะเอารถเก๋งมานะคะ นะคะมีรถไฟนะคะรถไฟปูนปูนนะคะนี่ค่ะรถไฟน่ารักมากเข้ามาก็เจอขบวนหนึ่งเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะเป็นจุดเด่นแบบดึงดูดนักท่องเที่ยวเด็กๆผู้ใหญ่ก็นั่งได้ เด็กๆก็นั่งได้ค่ะส่วนมากเพื่อนจะพาครอบครัวมาเล่นมาเที่ยวเนาะทุกคนนะคะเด็กๆนี่ชอบมากเลยนะคะทุกคนชอบมากเลยค่ะและตอนนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นสู่สกายวอล์กนะคะทางขึ้นสู่สกายวอล์กเป็นรูปหัวใจเห็นเพื่อนว่าเพื่อนจะมีการปรับปรุงต่ออีกอยู่นะคะเพื่อต้อนรับเทศกาลปีใหม่เพื่อนว่าคนเยอะเยอะจริงๆนะคะช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะเพราะว่าคนจะออกมาเที่ยวคนกลับบ้านก็พาพ่อพาแม่พาครอบครัวมาเล่นมาเที่ยวกันเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อนว่าจะเตรียมต้อนรับ สู่ปีใหม่หรือว่าวันที่ใกล้จะถึงมา
สวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะตอนนี้น้องตีก็อยู่ที่สกายวอล์คเขาค้อนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นทางขึ้นสกายวอล์คจะทำเป็นรูปหัวใจเลยนะคะ วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวค่ะทุกคน สุดอลังการนะคะ เป็นสร้างสถานที่ท่องเที่ยวให้รองรับนักท่องเที่ยวนะคะทุกคน สุดยอดมากๆเดี๋ยวน้องตีให้ชมบรรยากาศนะคะ
ทางขึ้นนี่ก็จะเป็นทุ่งดอกกุหลาบนะคะทุกคนเด็ดไม่ได้นะคะ <laughs> ห้ามเด็ดนะคะทุกคนเด็ดไม่ได้นะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอะไรพี่ว่าเพิ่นเรียกว่าเอาลูกกระรอกอะลูกกระรอกใส่พกอะเขาเรียกว่าลูกตัวอะไรจิงโจ้หรือเปล่าเนาะนะคะข้างล่างนี้นะคะก็จะเป็นขบวนรถไฟปูนปูนนะคะทุกคนใครจะถ่ายรูปเซลฟี่ นั่งรถไฟชมวิวบรรยากาศข้างล่างเขาค้อนะคะทุกคนข้างล่างก็จะเป็นถนนหมายเลขสิบสองนะคะเพชรบูรณ์พิษณุโลกนะคะทุกคนบอกได้เลยถนนเส้นนี้ใครมาต้องอดถ่ายเซลฟี่ไม่ได้ละสายตาไม่ได้เพราะสวยทุกจุดงามทุกจุดถนนสะดวกสบายกว้างและใหญ่นะคะทุกคนถนนที่นี่กว้างและใหญ่มากๆถนนบางจุดเป็นสี่เลนบางจุดเป็นหกเลนนะคะ แล้ว เฉพาะเข้าไปในตัวเมืองนะคะเพิ่นเรียกว่าตัวเมืองหรือเปล่าถนนอันน่าจะเป็นตัวเมืองนะคะ <laughs> อันนี้น้องตีต้องขออภัยเรื่องข้อมูลนะคะนะคะ สุดยอดนะคะเนี่ยสวยงามนะคะน่ารักน่าเอ็นดูนะคะทุกคนนะคะน้องตีก็ชอบอยากนั่งอยู่เหมือนกันนะคะอยากนั่งอยู่เหมือนกันแต่ เดี๋ยวรอนั่งพร้อมลูกพร้อมลูกชายกับหลานดีกว่าพาเด็กๆมาเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตาจะได้มีความสุขนะคะทุกคนบรรยากาศก็ดีวิวก็สวยอู้สุดยอดข้างบนก็มีสกายวอล์กนะคะใครกล้าขึ้นก็ขึ้นนะคะขึ้นไปบนสกายวอล์กเพื่อนว่าสามารถมองเห็นข้างล่างแบบเต็มอิ่มสวยวิวดีบรรยากาศนี้สุดยอดนะคะถ้าแดดไม่ร้อนนะคะทุกคนวันนี้แดดร้อนนะคะแดดร้อนมากนะคะทุกคนวันนี้ฟ้าเป็นใจนะคะฟ้าเพิกนะคะบรรยากาศดีอากาศ อากาศนี้บอกได้เลยว่าหาหมวกใส่ดีที่สุดนะคะร้อนนะคะขึ้นไปข้างบนนี่ร้อนนะคะเพราะว่าแดดแรงนะคะวันนี้แดดแรงมากนะคะก็จะมีจุดนั่งนั่งเขาเรียกว่านั่งถ่ายรูปเซลฟี่นะคะทุกคนนะคะสวยนะคะเป็นทุ่งหญ้าเพิ่นเรียกเพิ่นมีไอเดียสุดยอดเนาะอันนี้มันดอกเพิ่นเอาใช้อะไรเป็นการนะคะประดับเนี่ยเพิ่นเรียกว่าอะไร ใบอะไรเนี่ยแต่ว่าเพิ่นไอเดียเพิ่นสุดยอดมากนะเพิ่น ฝีมือนี่สุดยอดจริงๆนะเพราะว่าเป็นสีเป็นสีนู่นสีนี้สีนั้นสีนี้มาแบบมันสวยอะเหมือนทุ่งหญ้าจริงๆอะค่ะทุกคนแล้วจุดนี้เพิ่งก็ปลูกน่าจะเป็นผักกาดหรือเปล่าผักกาดนะคะข้างล่างก็จะเป็นเส้นทางรถไฟนะคะข้างล่างเป็นเส้นทางรถไฟนะคะข้างล่างตรงนู้นนะคะจะเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะคะทุกคนวิวบรรยากาศภูเขาโอเคนะคะทุกคนพูดถึงบรรยากาศหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอยู่ที่เมืองไทยไม่ว่าจะจุดไหนหรือว่าสถานที่ไหนก็มีแต่ที่สวยๆงามๆน่าเล่นน่าเที่ยวที่สุดเลยนะคะทุกคนแถมถนนหนทางนี่สะดวกสบายไปถึงจุดสถานที่ท่องเที่ยวแบบสุดยอดนะคะไม่เป็นลาดยางก็เป็นคอนกรีตนะคะทุกคนสุดยอดมากๆแต่เสียแต่ว่าน้องตีเองนะคะเพิ่งขึ้นไปเรียกว่ากังหันลมเนาะโอ้น้องตีก็ขึ้นผิดทางนะคะขึ้นผิดทางมีพี่พี่ เอฟ ซี หลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าขึ้นผิดทางนะคะน้องตีขึ้นครั้งหลังก็คือเป็นทางที่เพิ่นบุกเบิกเพื่อจะไปรีสอร์ทนะคะอันนี้นะคะน้องตีต้องขออภัยจริงๆนะคะน้องตีมาไปที่กังหันลมเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะน้องตีก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นทางไหนเนาะน้องตีก็ไปถามนะคะถามเพื่อนคนแถวนั้นเพื่อนก็แนะนำให้น้องตีขึ้นทางนี้นะคะเพื่อนก็บอกถ้าจะขึ้นไปทางกังหันลมขึ้นทางนี้ก็ได้น้องตีก็เลยขึ้นไปนะคะก็เลยเจออย่างที่เห็นนะคะน้องตีไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยนะคะทุกคนก็คือน้องตีก็ขึ้นมาครั้งแรกเนาะถามทางเพื่อนเพื่อนให้เพื่อนบอกให้ขึ้นทางไหนน้องตีก็ขึ้นไปทางนั้นแหละค่ะน้องตีก็เจอแบบนั้นแต่ว่าภาพและบรรยากาศสวยมากแบบขึ้นไปแล้ววิวนี่สุดยอดนะคะทุกคนวิวนี่สุดยอดสวยงามแล้วก็อ่าใครที่ชอบแบบบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ยให้มานอนกลางเต็นท์นอนนะคะทุกคนจะได้บรรยากาศแบบสุดซึ้งเลยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะแล้วก็พูดถึงอีกอย่างหนึ่งการท่องเที่ยวอยู่ที่เมืองไทยเนาะทุกคนแล้วก็อ่าเมื่อคลิปผ่านๆมานะคะน้องตีได้ลงคลิปอ่าอยู่ที่ด่านมิตรภาพไทยลาวเนาะทุกคนก็มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนาะทุกคนทั้งมีคอมเมนต์ดีแล้วก็ทั้งมีคอมเมนต์ที่โจมตีนะคะอันนี้น้องตีต้องขออภัยจริงๆนะคะในเรื่องราวต่างๆนะคะบางคนก็บอกว่าคลิปที่น้องตีถ่ายไปนี้เป็นคลิปตั้งแต่ที่ตัวเองถ่ายเองหรือเปล่าหรือว่าเป็นคลิปที่อ่านานมาแล้วน้องตีเพิ่งถ่ายเมื่อไม่นานมานี้นะคะเพิ่งวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะทุกคนอ่าเป็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาน้องตีไปทำธุระอยู่ที่บ้านน้องตีเองนะคะก็ไปไม่ถึงบ้านนะไปที่ในตัวเมืองเวียงจันทร์นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะอันนี้จะเป็นสกายวอล์กนะคะนะคะสกายวอล์กกระจกใสนะคะทุกคนน้องตีเดินลงไปน้องตีก็ตกใจนะคะเพราะว่าอะไรมันจะเป็นพักนิดนึงเวลานั้นอย่างวับลงนิดนึงน้องตีก็ตกใจเหมือนกันนะคะมันเป็นกระจกใสด้วยนะคะทุกคนแล้วค่ะมาต่อกันที่ด่านมิตรภาพไทยลาวต่อนะคะทุกคนนะคะก็ชมวิวไปด้วยสวยๆงามๆนะคะนั่นแหละค่ะบางคนก็ว่าน้องตีเองอ่ะน้องตีถ่ายเอาภาพที่มาลงคือภาพที่น้องตีถ่ายเองน้องตีไม่เคยไปดึงเอาภาพใครและน้องตีไม่เคยจินตนาการเองนะคะน้องตีจะจับ ความจริงมาพูดภาพจริงนะคะ ถึงว่าแม่น้องตีน้องตีจะพูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำในสภาพแห่งความเป็นจริงทุกคนก็ อ่าให้ภาพมัน แบบภาพมันจะสื่อออกมาให้เราเห็นใช่ไหมคะทุกคน อันนี้น้องตีไม่ได้โจมตีใครนะคะ และน้องตีขอบอกเลยภาพที่น้องตีได้เอาลงไป ทุกภาพคือภาพที่น้องตีถ่ายเองกับมือ น้องตีจะสามารถพูดและ ว่าออกมาได้แบบเต็มปากเต็มคำว่านี่คือฝีมือของน้องตีเองที่ถ่ายภาพเอง ขนาดแฟนมากับตีเองน่ะ แฟนน้องตีมาน้องตียังไม่ให้ถ่ายให้เพราะอะไร เพราะถ่ายแล้วไม่ถูกใจน้องตีนะคะ นะคะ ทุกคนน้องตีชอบจับมุมนู้นมุมนี้นะคะ แล้วก็ ชอบพัฒนาเรื่องการถ่ายภาพอยากพัฒนาด้วยฝีมือของตัวเองนะคะ ทุกอย่างที่น้องตีลงคือน้องตีเองเป็นคนถ่ายภาพด้วยตัวเอง ด้วยฝีมือของตัวเอง เพราะว่า อ่าการที่น้องตีถ่ายภาพน้องตีไม่ค่อยได้ออกจากออกกล้องสักเท่าไหร่ เพราะน้องตีถ่ายเองคนเดียวนะคะ น้องตีถ่ายเองคนเดียวก็จะมีแฟนมาขับรถเป็นเพื่อนอย่างนี้ละค่ะทุกคน นะคะ บางครั้งน้องตีก็ออกอยู่วับวับแวบแวบอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอะไรน้องตีอยากเน้นเรื่อง อ่าภาพสวยๆและบรรยากาศดีๆให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะคะ
ทุกคนตอนนี้ก็อยู่ข้างบนสกายวอล์กนะคะ อยู่ที่เขาค้อใครที่อยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะคะ สามารถชมวิวเห็นถึงวัดผาซ่อนแก้วแล้วก็วิวถนนนะคะ วิวถนนหมายเลขสิบสองนะคะ ทุกคนสวยมาก แล้วก็ยังมีนะคะสถานที่ท่องเที่ยวยังมีรถไฟนะคะรถไฟรถไฟเด็กๆ <laughs> ผู้ใหญ่ก็นั่งได้เด็กก็นั่งได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน นะคะ วิวสวยมากนะคะ ข้างล่าง
นี่แหละค่ะคือสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ที่เมืองไทยนะคะ สวยงามโดดเด่นมีหลายอย่างที่ดึงดูดจิตใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น ลูกเด็กเล็กแดงส่วนมากเพิ่นจะพาครอบครัวมาเที่ยวเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็มาพูดถึงนะคะอยู่ที่คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์อยู่ที่ คลิปที่น้องตีลงไปอยู่ที่ด่าน ตมหรือว่าที่น้องตีได้ไปกลับบ้านนะคะอยู่ที่ด่านมิตรภาพไทยลาวนะคะ ก็มีคอมเมนต์มาอู้หลายคอมเมนต์มากนะคะ น้องตีอ่านแล้วก็อู้รู้สึกแบบ ใจหายอะค่ะทุกคนเห็นคอมเมนต์แล้วก็รู้สึก ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะทุกคนเพราะว่าก็ต้องขออภัยกับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน พี่ๆชาวไทยทุกคนนะคะที่ได้ไปเที่ยวลาวแล้วมีความรู้สึกไม่ค่อยโอเคหรือว่าไม่ค่อย ภูมิใจไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่การไปเที่ยวนะคะต้องขออภัยจริงๆนะคะ นั่นแหละค่ะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะน้องตีก็เห็นจากหลายช่อง YouTube หลายสายจากหลายเพจที่ได้ลงมาที่ได้เอามาลงมาให้เห็นนะคะทุกคนนี่แหละค่ะมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์อีกมาว่าเที่ยวไทยดีกว่า ดีกว่าเที่ยวลาวเที่ยวละเที่ยวอยู่ที่ลาวแล้วไม่สบายใจอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะอันนี้นะคะต้องตีเองก็บอกได้เลยว่าถ้าเราเที่ยวที่ไหนแล้วเราสบายใจเราไปเที่ยวที่นั่นแหละดีที่สุดนะคะอันนี้นะคะน้องตีไม่ได้ต่อว่าไม่ได้อะไรพี่เขานะคะทุกคนน้องตีไม่ได้อ่าต่อว่านะคะแล้วก็คือความความรู้สึกของน้องตีถ้าเราเที่ยวที่ไหนแล้วเราสบายใจเหมือนที่น้องตีอยู่ที่เมืองไทยน้องตีถ่ายวิดีโอถ่ายภาพน้องตีเที่ยวอยู่ที่เมืองไทยมีความสุขมีอ่ามีอิสระมีความเป็นตัวของตัวเราเองนะคะน้องตีก็ถ่ายภาพอยู่ที่นี่เที่ยวอยู่ที่นี่แบบมีความสุขแบบสบายใจนั่นแหละค่ะทุกคนมาถึงจุดนี้นะคะน้องตีขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะเรื่องศัพท์ภาษาหรือคำพูดอาจจะบางครั้งน้องตีอาจจะพูดไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรหรือทำให้พี่ๆบางคนไม่พอใจน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะน้องตีเองก็ไม่ได้จะก้าวล่วงหรือทำให้ใครไม่สบายใจนะคะโอเคนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ